โหแมงจิ้งโจ้
เพราะว่าจังซี่แมงมันบ่แม่นเนาะอ๋อแม่นบ่จักเนาะ
บ่แมงมันต้องตัวหน่อย
มันก็มืดๆเด้จักหน่อยพี่น้อง
แมงจิ้งโจ้ เราอะ มันสิบ่เห็นคักปานใดเด้อพี่น้องตัว
โอ้
เขียวนี่เขาเกี่ยว
หอยเขียดเราเฮ็ดเป็นพวงไว้
อันตัวนี้
โอ้เห็ดก็เป็นกระปุกแล้วเดี๋ยวแมงมันเนี่ยตัวเขียวๆนี่ตัวนี้ ตัวเขียวๆนี่ครับแมงมันแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าแมงจิงโจ้ มีหลายแมงร่วมกัน
แมงมันตัวเขียว
ตัวนี้อุ้ยลูกต่อเหรอ ลูกต่อหัวเสืองามเถอะ งามๆเลย สองร้อยห้าสิบด้วยครับไข่มดแดงช่วงนี้ โลละสองร้อยห้าสิบบาท
จื้อซื้อไข่มดแดงเด้อ
หน่อแขมหน่อสาร หอยจุ๊บไข่มดแดง เห็ดบดพี่น้องเปิดทุก บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดไทยลาวครับ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งสินค้านำกันครับ ว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเกี่ยวข้าวช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องทั้งลาวคนใดยังมาขายนะ
เอาละจ้าห้าสิบบาทจ้า
โอ้บักเห็ดบด
อันนี้ดิ
เห็ดบดเห็ดกระด้าง
ยังไม่ไปซุปอัน
ละห้าสิบบาทแม่ล้อ ตัวนี้บักหอย หอยหน้า ตัวนี้ไอ้เห็ดบดที่เพิ่นซอยให้แล้วหั่นให้แล้วก็พร้อมซุป หนูหวายก็มี หนูหวายหนูภูเขาครับ ตัวละร้อยร้อยเดียวร้อยบาท สินค้ามาจากพี่น้องทั้งลาวครับช่วงนี้หนูหวายกำลังไหลเลยอ๋อปลาดุกแล้วไหม ปลาดุกนาแบบหอยนา เห็ดบด ปลาขาวปลากระแตบ
คือเดียวโลหกสิบบาท
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มีสื่ออย่างสื่อแนว ข้างในพุ่นเด้อพี่น้องสินค้าที่ว่าเป็นของป่าอาหารตามฤดูกาลก็หลายอยู่ผมฮอดแต่ย่างเข้ามาฮอดแรกๆไม้ไต่เห็ดแห้ง บรรยากาศมุมนี้ก่อนครับ แดดแห้งพี่น้องครับมื้อนี้ ตอนนี้แปดโมงกว่าครับเพราะว่าด่านเพิ่นเปิดแปดโมงนะพี่น้องไอ้พี่น้องทั้งลาวเพิ่นจังสิเอาสินค้าขึ้นมาวางมาขายได้ ต้องรอด่านเปิดด่านเพิ่นเปิดแปดโมง ตรงนี้จะเป็นปลาสดๆมาส่องมันดู หน่อแขมปลา ปลาอย่างบุ้น
เอาตัวนี้ไปก่อนครับเอาตัวนั้นใส่ถุง
โอ้ปลากระแตบ ปลากระแตบโลละเก้าบาท
แล้วแล้วหอยไปล่ะ
ปลาแม่น้ำโขง
โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ เพราะว่าจะขายเอาเอาเนื้อที่ขาย
เคยกินบ่แกงปลากระทง
ปลาซบทงให้ยังเพิ่นเดิน
ปลากระทง
บ่ บ้านเราเอิ้นปลาซบทง
โอ้
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเป็นตาเนื้อหลายเนาะหัวแหลมๆปลาหลายเด้อแต่ปลาลดปลาคอแบบเบียดแบบทั่วพุ่นมึงแม่นเรากำลังขนขึ้นมา
เนื้อมันหลาย โลร้อย ร้อยห้าสิบบาท สินค้าแบบว่าแถวนี้จะเป็นป่าครับป่าแม่น้ำโขง หลายขนาดเลย
เยี่ยม โอ้ข้างล่าง
อ๋อมีแต่ป่าป่าเลยอะ
นี่แหละ อันนี้สองคนเขาสองคน
บักหอยเพิ่นว่าบักหอยขัวพี่น้องครับเบิ่ง
ประมาณนั้นไหม
มันอ้าปากอยู่นะ
สามห้าที่บน
มีผักดังสมดังขมหนัง ควาย หมากอะโวคาโดหมูป่าหนูไหวครับท่านนี้ หนูไหวฝั่งนี้มันขายอยู่ประมาณตัวละร้อย แล้วน้อยไหมค่ะร้อยหนึ่งบ่ ร้อยหนึ่งได้ครับหมูป่าก็มีเด้อนะเบื่อเราทั้งที มาแวะเบิ่งครับ ตลาดท่าอุเทนนครพนม เบิ่งต่อหลุมแล้ว ตัวเท่านิ้วก้อยเลยลูกมัน นิ้วก้อยแอดมิน
กินอยู่กินอยู่กินอยู่คนเดียว
บรรยากาศถือว่าคึกคักอยู่ครับแดดก็ฮ้อนแหน่จักหน่อย โอ้ยหนูไหม
ร้อยเก้าบาท
กำลังมาครับหนูไหวกำลังหลายช่วง
เก้าบาทคือกัน
แม่แกทั้งพ้น
เก้าบาทเก้าบาท
ขายถูกๆ
อันละเศร้าบาทเศร้าบาท
ทุกอย่างซาวบาทเหรอ ไข่มดแดงก็ซาวบาท
ผมก็เมี่ยงเอียงกว่านี้ไหมเคยเห็นอยู่บ่ไหนว่าสักอย่าง
นี่ก็ซาวบาทครับเห็ดบดหึ
นี่แม่เมี่ยงเอียง
อืมบ่เคยเห็น
ที่มันอยู่น้ำหน้ามันเกี่ยวเข่าน่ะไหม
มันแม่นบ่ล่ะ
นี่แม่นแค่แม่งมันนะแต่ว่าเมียง
มันตัวใหญ่กว่าแมงมัน ป๊าดเขียดแล้วไหม
เป็นเมี่ยงเอียงอู้ดิคล้ายๆแมงมัน
ปัญหาจังไดนี่คือได้หลายแท้
หากินยากอยู่เด้อ
เขียดอีหม้อด้วยครับอู้ยหลายแฮง
โอ้ยอิหยังอิหยัง
พูด ป๊าดแต่สะอ่อนแท้
หลายขนาดอยู่เด้อครับ พวกคนอื่นแม่งอีหยัง
เคยกินบ่ล่ะตัวนี้แมง
มันคล้ายๆแมงมันเนาะเออแต่ว่ามันปนกันจักแมงหยังบุ
แมงมันตัวนี้แมงมัน พระเดชแมงหยังแม่
เขาเอิ้นแมงหยัง ผมว่ามันคล้ายๆแมงมันเนาะแต่ว่าบ่แม่นนะ
ถ้าฟังซื่ออยู่
ว่าสิถามแม่ค้าเพิ่นไปไสบุ
มากระแซบอยู่ไหน
แต่มันก็แซ่บแล้วอะแต่ว่าจักแม่นแมงหยังบ่นะ
กินที่แมงแต่ว่าแมงมันแม่นอยู่
เจ๊
แมงอีหยัง
แม่งอีหยังนี่ แมงมัน
น่ะเห็นบ่
แมง
แมงมัน
เพิ่นเพิ่นก็เอิ้นแมงมันแต่ว่า
มัน แมงมันคือ
โอ้
แมงมันมันก็สินิ้วเขียวๆจังซี่เนาะแต่
แมงจิงโจ้
แมงฮะ
ว่าอันนี้แมงหยังบุ
แมงจิงโจ้ อยู่บ้านเอิ้นแมงจิงโจ้เลยนะ
บ่แมงจิ้งจก
อืมแต่ว่าจังซี่แมงมันบ่แม่นเนาะอ๋อแม่นบ่จักเนาะ
บ่แมงมันต้องตัวน้อย
มันก็มืดๆเด้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
พวกอะไรเอิ้นบ่
แมงจิ้งจกเราอะ มันสิบ่เห็นคักปานใดเด้อ
นี่เนาะ
เออตัวนี้ตัว
พี่น้องพุ่น
โอ้
เขียวๆนี่เขาเกี่ยวเอาเลยเกี่ยวเขา
หอยเขียดเราเฮ็ดเป็นพวงไว้
อันตัวนี้ก็
โอ้เห็ดก็เป็นกระปุกนะเดี๋ยวแมงมันเนี่ยตัวเขียวๆนี่จ้ะ
แม่น
ตัวเขียวๆนี่ครับแมงมันแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าแมงจิ้งจก มีหลายแมงรวมกัน
แมงมันแมงมันตัวเขียวนี่
อืม
แมงจิงโจ้ ตัวนี้
เพิ่นเป็นแมงรวมเลยแมงจีโปมก็มี
อืม
บ่เคยกินเนาะแม่แม่เคยกินบ่
เคยกินอยู่
แซ่บคือกันกับแมงมัน แม่เราว่ารสชาติคือกันกับแมงมันครับแต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าแมงมัน แซ่บคือกันแม่เรา แซ่บมันคือกัน ตัวนี้นอไหว นอไหว
ปลาซื้อโทงไม่ขายไม่ได้
ตัวนั้นไอ้หนูนะ
บ่ได้จักตูนะ
ขายอะไร ฮัลโหลอีกแล้วแม่จะทำอะไร
ตำต้มเค็ม
ปลากระทง
โอ้ยเช้านะไม่เบื่อเลย
บ่อร่อยดี
ต้มเค็ม
<laughs> อร่อยดีไหม
เออ
ผู้เพิ่นเคยกินแซ่บเด้อครับเพิ่นว่าเนื้อมัน
อืมไม่มีใครกินกับแก
ขายยังไงนี่
โลเท่าไหร่นี่เอ้ย
ร้อยห้าสิบ
บอกให้เอาดูรถอีกดู
ปลากระทง
รางวัลนะจ๊ะ
โลร้อยห้าสิบบาทครับปลากระทงบ่ฮู้ว่าเนื้อมันเป็นแบบใดผมบ่เคยกินไง มันก็แหลมๆคล้ายๆปลาปลาหลดครับแต่ว่ามันบ่แม่นปลาหลด
อันนี้เลยแม่มัน
ข้าวจี่บ่
จ้ะ
ข้าวจี่ปาเต๊ะ
ยังบ่ฮอดโล ยังเต็มถุงพุละ
เห็ดบดมันเบาวะ
มันเบา
มันเบาพอใส่เต็มถุงไปโลด <laughs> เอาไปซุปบ่พ่อ เห็ดบดซุปเด้อครับรุ่นนี้รุ่นซุป
ปานางเสียใจเด้อ
ขาโลนึงก็เต็มถุงพุ่นละ มันเบา ปลาเนื้ออ่อนครับตอนนี้ปลาเนื้ออ่อนปลาปลานาง ปลาเนื้ออ่อน
เต็มถุงจ้าหั่นล่ะ
ตัวงามๆครับปลาเพิ่นปลานาง
ปลาเด้อปลานางเด้อ ทำไมป้านางสวยจัง
ตัวงามอยู่เด้แม่ตัวงามอยู่ สดๆเลย
ปลานางปลาเนื้ออ่อน
โลจังใดล่ะแม่ค้าเนี่ย
โลเท่าไหร่
โลสามร้อยห้าสิบ
โลสามร้อยห้าสิบ
ปลานางปลาเนื้ออ่อนนี่แหละปลาอร่อยมากเลย
มันยังจะใหญ่ได้กว่านี้อีก สามร้อยห้าสิบบาทครับราคาก็ ช่วงนี้ก็สินค้าถือว่าราคาก็ขยับขึ้นมาอยู่เด้อพี่น้องครับ แต่ก่อนผมมาปลานางก็อยู่โลละ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบแต่ว่ามื้อนี้มา สามร้อยเพิ่นว่าสามร้อยห้าสิบ ราคากำลังขยับขึ้นครับสินค้าบางอย่างก็ราคาขึ้น ตัวนี้เขียดอีโม มันซ่อนเขียดอีโมสดๆไปเฮ็ดเหยื่อก็ได้ครับโอ้แต่ว่าตัวใหญ่ปานนี้เอา เอาไปปิ้งกับตำบักถั่ว หยัดตะโม อู้ อากาศร้อนแต่เช้าครับ หน้าหนาวแต่อากาศร้อนมาก หาเลาะหาซองมันครับทั้งพี่หลาสินค้าของป่าสิหลายเนี่ยจังหน่อย เออเป็นสื่ออหย่างกันบ่ทาง นี่พี่น้องครับโอ้ยคนหลายขนาดเลย เป็นซื้อให้หยังกันซื้อหอย มีหอยมีเผือกมีแมงจีรอ
พี่ตานี่แหละค่ะ
แมงจิหล่อจิโปมกระปู
กำละเศร้า
แมงจิหล่อเรา ตั้งอีกก็ยังมีอยู่ครับแต่มันขายกันตัวละสองบาท ปูนา นอหวายห้างตอผล เว้ย แม่ค้าตอนนี้ต่อโลเท่าใดนี่ สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้โลละสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อครับ วางต่อใหม่ๆสดๆแม่มันยังติ่งดุกดิกอยู่ สุดยอดขนาดเลยบรรยากาศ อันนี้เห็ดบดเห็ดบดห้างต่อ อ๋อต่อแล้วคืองามแต่ทั้งนี้ สดๆเลย มันตอดได้หรอบ่เนี่ย
ไล่มันถือราคาในนั่นแหละ
แมนอยู่ครับมาหันนี่ผม <laughs> มีหลายราคาถ้าห้างใหญ่ๆแบบนั้นโลละ รุ่นนี้น่าจะหกร้อยกว่าบาทครับหกร้อยห้าสิบประมาณนั้น มันเป็นตอหลุมใหญ่ฮะนะ มันจะแพงกว่า ตอหลุมนี่พ่อเอาแม่ เอามือขวา ตัวนี้ปูหน้าครับ พอดีพอดีเอาไปอ่อมซ้ำนะ ไปอ่อมไปย่างบักกะบกก็มีพอ บักกะบกมันขายโลจักบาทแม่ โลห้าสิบบาท โลละห้าสิบบาท บ่แพงเด้อครับท่านี้โลละห้าสิบบาท อืมตาสวรรค์โลละห้าสิบส่วนพี่น้องครับ
มากระบกโลจักบาทครับ
ห้าสิบบาทครับ
เออพอซื้อได้ล่ะ
แคทซื้อร้อยสามสิบ กว่าจะพาได้ กว่าจะได้กินมัน บักกะบกโลละห้าสิบบาทพี่น้องครับ ราคาถูกกว่าบ้านเท่าไหร่
ตั้งไม่หอย
สุดยอดเลยบรรยากาศตลาดวันนี้ครับ
ไม่มีเงินมีเงินอยู่บ่
คนก็หลายหลายพี่น้องครับเขาไปเยือนเขาไปซองกันอย่างนะจังหน่อย สุดยอดเลยบรรยากาศตลาดวันนี้ครับท่าอุเทนนครพนมของป่าอาหารตามฤดูกาลหลายหลายพี่น้องพุ่นนะ เออเป็นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสได้พี่น้องผู้ใดสิมาเลาะมาเที่ยวหั่นนะ รอเบิ่งตัวนี้จะเป็นปลาแล่ปลาแพปลาเอือบครับทางนี้จะเป็นเขียดอีโม มีหัวหอยน้ำหอยแกะหัว ปลาเพิ่นตัดหัวให้แล้ว ตัวนี้จะเป็นไข่มดแดง
ไปใส่จานต้องใส่จานขายเนาะไม่จังได้
เห็ดผึ้งทาม
อันนั้นพอสั่งเบิ่งโลนึงได้บ่
ไข่มดแดง โลเท่าไหร่ก็ครับสองร้อยห้าสิบอ๋อ ไข่น้อย
เอาครึ่งก็ได้ป่ะ
โลละสองร้อยห้าสิบด้วยครับไข่มดแดงไข่ฝากนะ
บ่เคยขายยาเชื่อสิไป มันสิได้
ตัวนี้หอยนา
มันสิเป็นเสียขาย
อู้ไข่มดแดงกำลังมาหลาย แต่ว่าไข่บ่ทันตรง ตอนนี้อุ้ยลูกต่อเหรอ ลูกต่อหัวเสืองามเถอะ งามๆเลย สองร้อยห้าสิบด้วยครับไข่มดแดงช่วงนี้
นี่นอนเล่าอีกเนี่ย
โลละสองร้อยห้าสิบบาท
นกแขม
จื้อซื้อไข่มดแดงเด้อ
ไข่มดแดงกำลังมา
ไข่มดเด้อจ้า
อืม
ปลาแพร่เด้อจ้าปลาแพร่เด้อจ้า
ไข่มดเด้อจ้าปลาแพเด้อเราอะ มาอุดหนุนแม่ค้าทางนี้เด้อ
มาแก้บ่ โอ้ย ว่าสามถุงร้อย
หน่อแขมหน่อสาร หอยจุ๊บไข่มดแดง เฮ็ดบดพี่น้องเปิดทุโท
มันหงมันหงไปพี่
เป็นคุยหยังกันเนาะทางนี้คือเป็นตะมวนแท้
แล้วเราก็จะแป้เชี่ยวไปอ้อมกว่านี้นะบ้านต้น
แต่ค่ะทางนี้กำลังโซเลกันครับ ของป่าอาหารตามฤดูกาลหลายเด้อพี่น้องบางอย่างผมก็บ่ได้ถามราคาครับพาเบิ่งบรรยากาศพาเก็บบรรยากาศให้นะ
จ้าแม่นแม่นแม่นบ่ยอกกับบ่ม่วน
เป็นบทรังต่อทางนี้
แม่น
งามๆ ต่อเป็นจุดออกกับสีสีประมาณนั้นครับ ตัวนี้นอ
ร้อยเดียวจ้ะ
นอแขมนอสาร ผู้เบาหน่อยมาขาย
อำอำกินหลายอำ
ตัวนี้แม่งอย่างแม่ค้าเนี่ย มันคือบ่มันคือบ่คือต่อมันเป็นตัวอย่าง
แม่นอนเด่นจ้ะ
อ๋อแม่นอนเว้น ผมพอมันออกตัวเหลืองๆเนาะ
แต่ว่ามันห่างมันก็คือโต้นั่นแหละจ้ะ
อ๋อนั่นบ่น้ำแม่ค้ากำลังแกะบ่ นั่นบ่คำหั่งมันอ๋อ แต่มันจะหั่งหน่อยกว่าต่อจังหน่อยเนาะ หั่งคือกันกับต่อเด้อครับแต่ว่ามันหน่อยกว่า ลูกมันก็คล้ายๆต่อต่อมันตัวสีเหลือง อืม ตัวแม่มันสีเหลือง เนี่ยเด้นะ หั่งแบบต่อแต่ว่ามันตัวน้อยกว่า
ตัวนั้นน่ะสามร้อยหกสิบเป็น สี่ร้อย
ครับ สินค้ามาจากพี่น้องทั้งลาวครับหลายขนาดเลย ของป่าอาหารตามฤดูกาลพวกนี้จะเป็นงาเป็นถั่วดำครับ มีเมล็ดงามีถั่วดำงามๆ อู้เหมือนพี่น้องตลาดยังยาวไปพุ่นเด้อครับ
นั่นแหละบ่ว่าพื้นบ่อันนั้น
เบิ่งในถั่วดำเรา
โดยทั่วดำ
งามขนาดเลย
ทั่วดำเบิด
อืม
พูดว่าแม่นทั่วดำเบิดในกระเป๋า
โอ้นั่นนี่ก็แม่น
ปีนี้แม่นแหละเพิ่นสิมาห้ามเอา
งามๆเลยเขาขายจังไดครับ
อันโลแปดสิบบาทอันนั้นถ้วยห้าสิบบาท
อ๋อ ขายเป็นกิโล โลแปดสิบบาทตัวนี้ถ้วยละห้าสิบบาทครับ ถั่วดำมีแต่ถั่วดำกับงา
แต่ท่านจะออก
อันนั้นจะเป็นป่าแม่น้ำโขงเห็ดบดตัวนี้ เห็ดบดปลาโขงเป็นแกะบ่ออก
ทั่วเลยๆนะ
เห็ดหั่นเห็ดอันนี้ก็มีครับเห็ดซอย จานละเก้าบาท
เงินน่ะมันยังไม่ได้แต่ลุงทีมเอาให้เราก่อน
อู้แดดฮ้อนขนาดพี่น้องครับ
เก็บไว้ได้เจ
ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดคือกันเห็ดบดเห็ดป่า แดดฮ้อนสินค้าหลายคักเลยครับนอไหวก็มี มีนอไหวไข่มดแดง ปูนา ไข่มดแดงนี่กำลังมาหลายเลยพี่น้องครับช่วงนี้ แมงจีหล่อจิปม ทีนี้ก็จะเป็นปูแดง โลจังไดน้อยแม่ค่ะ แม่ค่ะมันไตออกน้ำแล้วเด้อของเจ้านะนั่น
มันโหนอายเอ้ย
มันแดดฮ้อนเนาะ อีมาผิดแล้วตัวหนึ่ง เออเออห่วยเหนียบมือข่อย <laughs> เอา มันแดดฮ้อนมันเลาะน้ำก็มี
เอาเมื่อคนพูดอยู่ป้าอยู่
ตัวใหญ่เด้อครับตัวใหญ่ตัวงามแมงจีหล่อจิปมกันนี้
แล้ว ชุ่มหวานหวานมันเข้ามาแซ่บ
อากาศแบบโอ้ฮ้อนขนาดเลย แดดฮ้อนครับไป เดี๋ยวเราเอามาเห็นยังหน่อยพี่น้องเขาห่มก่อน หน่อไหว ฝั่งนี้จะเป็นปลาครับปลาแร่ปลาเอือบสินค้าท่านี้ก็เริ่มบางๆมาแล้วก็หลายแน่ข้างในพุ่นครับ
ค่อยมันสิบ่ได้เฮ็ดหยัง
แมงจีหล่อจิปมแล้ว ใส่ขวดให้เลย บ่ต้องย่านกัดถง ขายยังไงแม่
ร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยตัวร้อยห้าสิบบาท แมงจีหล่อครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทกับร้อยห้าสิบบาท
กิน
จีหล่อ
จิปม
จิปมมาละ
จิปมจิปม
<laughs> จิปมบ้านเฮา จีหล่อบ้านเพิ่น ตัวนี้ก็แมงจีหล่อจิปมคือกันครับไข่มดแดงลูกต่อ ปูนาหอยนาเห็ดกระด้างพี่ เห็ดกระด้างเห็ดบดป่าครับกำลังไหลเด้อช่วงนี้ ไหลขนาดเลย แต่ว่าแดดฮ้อนครับเปียกบ่ล่ะ คันบ่ฝนก็แดดคันบ่แดดก็หนาว สามฤดูครับช่วงฤดูหนาวเด้อพี่น้องผมมารอนี่แต่ว่ามันบ่หนาวครับอันนี้มันฮ้อนฮ้อนแบบบักอย่างคักเลย แดดแบบบักอย่างฮ้อน โอเคเดินสุดตลาดแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเพิ่นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับ สินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลมีหลายอย่างหลายแนวครับ วู้ตลาดเพิ่น